สวัสดีครับวันนี้ เรา จะมาเพาะถั่วเขียวนะฮะ ให้เป็นถั่วงอกนะครับซึ่ง ครอบครัวผมเนี่ยหลังจากที่ได้ทาน บะหมี่กึ่งสำเร็จนะฮะ ก็จะ เก็บถ้วยไว้นะฮะ เก็บถ้วยของ มาม่านี้ไว้เพื่อที่จะเอาไว้เพาะถั่วงอกนะฮะเพราะว่าในช่วงที่โควิดระบาดเนี่ย โควิดเราไปตลาดเนี่ยก็ลำบากนะครับผมก็เลย หลังจากที่ทานเรียบร้อยแล้วก็จะเก็บ กล่อง นะครับ หรือถ้วยของบะหมี่นี้ไว้นะครับวิธีการทำของผมนะครับก็ ง่ายๆครับ นะฮะด้านในมันจะมีตัวนี้อยู่นะฮะ เราก็มาเจาะรูก่อนนะครับ เจาะ เจาะเพื่อระบายน้ำนะฮะบางทีเราเราเราพรมน้ำไปนะครับ ให้น้ำเนี่ย มันได้ไหลลงข้างล่างนะครับ ประมาณนี้ครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันขังนะฮะถ้าน้ำขังแล้วเนี่ย เดี๋ยวเม็ดถั่วเขียวเราเนี่ยมันจะเน่านะครับ นะครับได้ลักษณะนี้นะฮะลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ก็ได้แล้วนะฮะ ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ใช้ กระดาษทิชชู่นะฮะ พับนะครับ แบบนี้ นะครับแล้วก็วางไปนะครับ แต่เราจะเพาะถั่วเขียวเนี่ย ให้เป็นเอ่อเราจะเพาะถั่วงอกเนี่ยนะครับ เราใช้แค่ชั้นเดียวนะครับ ซึ่งหนึ่งซองเนี่ยถ้าเกิดมีซองแบบนี้นะครับซองนี้ไปหาซื้อได้ตาม ร้านทั่วไปที่เขา มีเมล็ด ถั่วเขียวเนี่ยนะฮะเพื่อที่ เอามาทำเป็นถั่วงอกนะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับถั่ว จุดน้ำลงไปนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ช่วงเวลาโควิดเนี่ยเราไป ไปที่ตลาดเนี่ย จะ เราก็กลัวนะครับ หนึ่งซอง ก็ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ กระดาษทิชชู่นะฮะ ปิด ข้างบนนะครับ แค่ชั้นเดียวนะครับเราจะใช้แค่ชั้นเดียวนะครับ ฉีดน้ำให้ชุ่มเลยครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ปิดฝาเลยนะครับแล้วก็ รอนะฮะ เราก็อาจจะ ฉีดน้ำนะครับมาเปิดฝานะครับแล้วก็ฉีดน้ำนะครับ เช้าเย็นก็ได้นะครับประมาณ สองสาม วันเราก็จะได้ถั่วงอกแล้วนะฮะซึ่งเอาไว้กิน ในครัวเรือนง่ายๆนะครับ แบบนี้นะฮะ หรือใครจะไปซื้อถุงใหญ่ๆมาก็ได้นะครับเป็นถั่วเขียวถุงใหญ่ๆแต่ว่า ปกติแล้วเนี่ยเราจะซองหนึ่งใช้ หนึ่งถ้วยก็ได้ครับ สะดวกดีนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวประมาณ สองสาม วันเนี่ยเราก็จะมาดูกันนะครับว่า ถั่วเขียวที่เราทำเป็นถั่วงอกเนี่ย จะมีผลยังไงนะครับ คอยติดตามครับ หลังจากที่เราได้นำ ถั่วเขียวนะครับ เพื่อจะทำการเพาะนะครับ ถั่วงอกนะครับนี่ก็เป็นเวลาได้ สามวันนะครับ สามคืนนะฮะก็จะเราก็จะได้ ถั่วงอกที่จะนำไปรับประทานได้นะครับ ถ้าเราทานไม่หมดนะครับเราก็ อาจจะแช่ตู้เย็นไว้ได้เลยนะครับ แช่ตู้เย็นไว้เลยนะครับ ก็จะได้ ถั่วงอกที่เอาไว้ ทานได้นะครับน่าน่าทานมากนะครับอันนี้สามวันนะครับสามคืนนะครับก็จะได้ ต้นถั่วเขียวที่ ต้นถั่วงอกที่น่ารับประทานเอาไปทำอาหารได้นะครับวิธีการทำนะครับทำง่ายๆนะครับก็ลองไปทำดูนะครับแล้วก็อาจจะในช่วงเวลานี้เราไปตลาดก็ไปยากนะครับเพราะว่าโรคระบาดของโควิดนะครับเราก็ทำถั่วงอกเอาไว้ทานเองนะครับคลิปนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจ อยากไปทำก็ลองไปทำดูนะฮะ ทำง่ายๆครับสวัสดีครับ